คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์ Vip กันต่อ นี่แอดเขียนเขียนผิด แต่ว่าเมื่อวานลงให้ชุดนี้แหละ แต่ว่ามาเขียนผิด หุ้นดาวโจนส์ Vip ออก สามสองแปดหนึ่งสาม สามสองแปดหนึ่งสาม อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่หุ้นดาวโจนส์ปกติ แอดเขียนผิด สูตรของเรา เข้าที่สามหนึ่ง เข้าตัวนี้นะครับ เข้าที่เลขสอง เข้าที่เลขสาม เลขแปดไม่มี สูตรที่หนึ่งเข้าที่เลขสาม เข้านี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เขียนผิด สูตรที่สองเข้าที่เลขสอง เข้าที่เลขสอง เข้าที่เลขสาม ตัวเลขแปดไม่มี สูตรนี้ผิดไปนะครับ <coughs> เอาเรามาดูงวดต่อไป หุ้นดาวโจนส์ Vip มาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ สูตรมีอยู่ว่า หน่วยบนบวก หน่วยล่าง บวกหก คงที่นะครับ หน่วยบนคือเลขหก หน่วยล่างคือเลขสาม เอามาบวกกันแล้วก็ไปบวกหกคงที่จะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว หกบวกสามได้เลขเก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า งวดต่อมาก็ที่เลขห้า ต่อไปหนึ่งบวกศูนย์ สองตำแหน่งนี้นะครับ หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหก ได้เลขเจ็ด งวดต่อมาเข้าที่เลขเจ็ด ต่อไปเจ็ดบวกแปด ก็ได้สิบห้า ก็ใส่เลขห้า ห้าบวกหกคงที่ ก็ได้สิบเอ็ดใส่เลขหนึ่ง งวดต่อมาเข้าที่เลขห้านะครับ ต่อไปห้าบวกเก้า คือสองตำแหน่งนี้ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ก็ใส่เลขสี่ สี่บวกหกคงที่ ก็ได้สิบใส่เลขศูนย์ งวดต่อมาเข้าที่เลขสี่นะครับ ต่อไปสองบวกห้า สองบวกห้าได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่ ก็ได้สิบสามใส่เลขสาม งวดต่อมา เข้าที่เลขสาม หลักร้อยด้วยนะครับ ต่อไปแปดบวกสาม แปดบวกสาม ก็ได้สิบเอ็ด ก็ใส่เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่ ก็ได้เลขเจ็ด เพราะฉะนั้นเลขเด่นของเราดาวโจนส์ Vip ได้เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะครับ ดาวโจนส์ Vip งวดวันที่ ยี่สิบหก มีค หกหก ได้เลขเด่น เลขหนึ่งและ เลขเจ็ดและเลขหนึ่ง เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนั่นแหละเหมือนเดิมแหละ สูตรที่สองได้เลขสองและเลขห้า สูตรที่สาม ได้เลขสี่ เลขศูนย์ แอดจะฟันสูตรสองให้นะครับ ก็สูตรสองมาดี ก็จะมีสองเจ็ดสองหนึ่ง สองสี่สองศูนย์ ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ตามนี้นะครับ จะฟันให้สูตรข้างหน้าเหมือนเดิม สี่ชุดเด่นและสี่ชุดรองนะครับ ส่วนใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลยอ้ายเซียงสตูดิโอ ช่องนี้จะวางหวยไทยและ หุ้นดาวโจนส์ปกติ ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย